เฮ้ยมาแล้ว Welcome to ไม่อ่าน แม่สภาพอากาศดีจริงๆ พี่อยู่ตรงไหนวะ โอ้ พี่อยู่ เอส หก ว่ะ แล้วกำลังจะโดนฆ่าด้วยเมื่อกี้ ไปแล้วกู
เอสไหนนะพี่
หืม
อยู่อยู่ไหนนะ
พี่อยู่ อ่า เอส เจ็ด
รอผมด้วยกำลังวิ่งไป
แล้วอยู่ <laughs> แสดงว่าอยู่ใกล้พี่ นี่พี่ครับตีรอ
ใช่พี่กำลังวิ่งไปสลิงใช่ไหม
ใช่ใช่
หันซ้ายมาพี่
เฮ้ย เห็นแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮีย ใครยิงวะ เราเหรอ
อะ
เฮ้ย เอาไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยผมไม่วิ่งไป
ครับอะไรวะ
ยายา
โอเค พี่ไม่โดน พี่ไม่โดน เฮ้ย พี่ ชักบ้านอยู่ได้เดี๋ยวขึ้นโครงมาแล้ว แต่เราก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้
วิวมันล็อกเปล่า
ไม่ล็อก
<laughs> ยึดบ้านเขาเฉย
เออ เอาไหมล่ะ ฟาร์มเลย ฟาร์มเอาบ้านหลังนี้เลย
จะทำบ้านกันตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
พี่พี่พี่ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยพี่
ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วเนี่ย
ไอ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 ผู้หญิงหัวขาวหัวล้นอ่ะไอไอไอล้นน่ะนั่นแหละนั่นแหละฆ่ามันฆ่ามัน
พี่ไปดูก่อนพี่
เอาหินกูหายไอ้เหี้ย
อ่ะพี่ผมตาย
ก็ตายหมดไม่ต้องห่วงหรอก ที่มันจุก
จากตรงนี้โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่กำลังเข้าไป
ไกลว่ะ ไม่ฟาร์มอะกูเดินเดินเล่นละนะ
ขึ้นโต๊ะสอง เดี๋ยว
บ้านนั้นอยู่ที่ไหนฮะ
เอ็ม เก้าพี่
เอ็ม เก้าอ่ะ
ใช่ใช่
เอ็ม อ๋อโอ้โหแล้วกูวิ่งขึ้นมาไหมข้างบนวะเนี่ย
ชิบตาย <laughs> กำลังทำตัวเป็นเด็กเปรตรูดของเขา
ได้ได้
เดี๋ยวผมจัดการให้
ไปไปทางพี่นะ ไกลอยู่นะวิ่งแล้วไม่ไป
โอ้เอ้ยใครฟันหัวไอ้เหี้ยกูตายคาเตียงเลย ก๊อฟ
อยู่ในบ้านตัวนึงอะ
มาตีเตียงพี่อยู่
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอยู่นอกบ้านมึง
โอ้ตรงกลางๆอ่ะอยู่บนเขา เอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนแผนเป็นแผน สร้างสร้างบ้าน R R แปดดีกว่า R แปด R แปด
อา แปดเดี๋ยวย้าย อา แปดอยู่ไหนวะข้างๆกัน
อ๋อ
อืมข้างๆกันเนี่ย
ฟาร์มยาก
ขี้เกียจไปหนาวตายวะ
คัน
เห็นไหม
ไหนวะบ่อยก็กระโดดดิ กระโดดกระโดด
กระโดดหน่อยพี่
ตัดไม้อยู่อะกระโดด
หลังหลังหลังข้างหน้านะใครไม่รู้
พี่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 
อยู่ข้างหลังนี่
เอ้า
อ๋อ
ถูกแล้วเจอกันแล้วเนี่ยแอดเลยแอดเลย
เมื่อกี้ผมเกือบวิ่งใส่แล้วเมื่อกี้
มามามา เออใครก็ไม่รู้ มาเจอแล้ว
เอ้ยเจ๋วดิต้องงี้ดิวะ
เออเจอเจอเจอไปตัดไม้ตัดไม้คนละไม้คนละมือ
ที่เราไม่มีโค้ดล็อกเอ้ยโค้ดล็อกใช้โค้ดล็อกธรรมดาก่อนก็ได้
คนล็อกธรรมดาก่อนก็ได้พี่มันเดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องเส้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้เหมือนถ้าจำไม่ผิดล็อกไม้มันเปิดได้ทุกคน
อืม
ด้านหน้ามีคนนะพี่ ตรง เอส
อ๋อเปิดเดี๋ยวคนเดียว
ตัดต้นไม้
อุ้ย ของแรงมีค่า อืม
ชอบว่ะ
แถวนี้ไม่ค่อยมีแร่หินเลย ก็กำลังฟาร์มหินฟาร์มแร่อยู่ใช่ไหม
ใช่ผมกำลังจะวิ่งกลับแล้วตัวสองอยู่
ปาล์มปาล์ม
ไม่พี่
อ่ะเอาไม้ไปเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มพวก scrap พี่เอาไม้หน่อยนึงเอาเอาไปครับผมอ่ะอันนี้เอาไว้ตัดไม้
โอเค
อันนี้เผื่อเองกลับ พี่ฟาร์ม scrap เอาของมาทำเป็นเตาเผาด้วย
โอเคพี่หอกหอกหอกอยู่เนี่ย
ไหนไหนโอเค แปดเลยวะ
แอบสองอะไรวะ
ลองลองเปิดประตูได้ปะ
มันลืมว่ะ
แปดแปดไล่หนึ่งศูนย์ไล่ลงมาแบบตรงๆอ่ะ
นี่
มันต้องการมีดเว้ย มาฟาร์มไปหมดแล้วว่าตรงนั้น
เขียว อันนี้อะไรอะ semi-automatic
ได้เลย
ในกล่องนี้พี่มีอยู่เนี่ยเนี่ยด้านล่าง
อ๋อเจอแล้ว ผ้าก็จะเหลือแค่เก้าแล้วพี่ใช้ ตอนนี้กำลังดูเพลินเลยจ้าถ้าดูเพลินแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม หลังจากนี้มันจะเป็นช่วงฟาร์มแบบยาวมาก ผมเลยจะมาขออนุญาต ตัดไปอยู่ในช่วงตอนที่เรากำลัง raid บ้านไอ้หลังคนนึงนะครับ จะดัง
ผมตัดไม้อยู่นะ
ไปไหน
ไม่
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
อุลุอุลุอุลุคือเดี๋ยวมันคือเดี๋ยวจอ
เหี้ย
อาเซมกระไรจอมกระไรคออีเคอีเคอีตา
โอ้โห
ประตูไม้ประตูไม้
โอ้โหพี่ไม่ตายไม่ใส่กล่องไม้ไอ้ห่าเอ้ย
เดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวเดิมเลยไอ้
ลูกซองยิงไม่ตายเหรอวะ
ไม่ตายเลย
ลูกซองยิงไม่ตายเหรอวะ
เข้าไปเต็มลำเลยเมื่อกี้
เอ๊ะ
เกาะไม้ช่วยแสดงว่าเหลือประมาณหนึ่งกับสองอะน่าจะเลือดตก
เอาบ้านหลังนี้ดีกว่าไหมพี่ครับโมโลตอฟอ่ะ
อืม
เฮ้ยติวล่าสัตว์ด่วน
ไม่ตายพี่ผมตาย
เฮ้ยโอ้โหไอ้หลังไอ้หลังไอ้หลังไม่ตาย
ย้ายวางวางเตียงให้ผมหน่อยได้ไหม
เลยไปเลยพี่ทำระเบิดตรงนี้เลย
ไอ้เอ้ยไอ้หลังล้มไอ้หลังล้มพี่ไอ้หลังล้มแล้ว
เอารอบดิ
เราไม่ได้ประตูแม่ง
มีของอะไรปะ
ไหวไหมพี่
ถามประตูเลยเหรอ
ใครวะอ๋อ
บอมบอมบอม
โนทอกไม่พอเลย โนทอกไม่พอเลย
ไขมันน้อยเหรอแต่มีมีศพศพน้องอยู่ข้างในอ่ะ
เอ้ย ประตูมันเปิดไว้นี่แต่เข้าไม่ได้ใช่ปะ
ใช่เข้าไม่ได้เนี่ยพี่ต้องเอาบานนี้ออก บานนึง
โอ้พี่ก๊อฟเงียบอย่างนี้ ฟาร์มอยู่แน่เลย
อีโฮก้าเต็มเลยเนี่ย
ทิ้งไปเลยอ๋อมันครับทีหนึ่งมันยิงได้ทีหนึ่งเหรอ
ผมโหลดกระสุนออกไงไปนึงนะโหลดกระสุนออกก่อนออกมาใช้ต่อ
ครับปืนมาแล้วก็ครับกระสุนเอาก็ได้นะ
อืม
ถ้าไปครับปืนหมด เปอร์เฟกเลยนะ
ใช่
แต่ผมคราฟมาซะเยอะเลย
ไป
กระสุนมันนะครับง่ายนะ
พี่ยิงตรงไหนเนี่ย
ยิงปืนกันหิน
ไม่ไม่รู้พี่ยิงเล่นเฉยพี่ไม่เคยยิง
อ๋อ
เจ็บไปหยอง
หัวอะไรอะ
ไอ้หนูหลบ
ลบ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  I will destroy you bro
ระวังนะ
พี่ไม่พร้อมมาเลือดพี่น้อยมาพี่โลว่ะตอนเนี้ยพี่โลมาก
พี่
โดนมอลทอฟเลยเนี่ย
พี่พี่รอปา molotov เลยก็ได้เดี๋ยวผมยิงกับมันเอง
โดนระเบิดตัวเองเนี่ยแหละ
โอ้สมมติปากกลางหัวเลย
พี่ไปครับระเบิด
ตายเฮียมาดิ
เอามันเปิดประตูอะ เข้าได้ปะ
ผมเข้าได้แล้ว
ข้างในมีของปะ
เฮ้ยพี่ผมโดนขัง
Hello.
ประตูเท่าไหร่สองประตูใช่ไหม
สองประตูเป็นประตูคู่
ประตู พี่โยน Molotov ให้เองเองไปสานต่อได้หรอวะเอ้ยไม่ได้นี่หว่า
โดนขังอยู่ข้างในแล้วพี่ ไม่ได้เลย
เอ้ยลบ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 ถอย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  มาอยู่ข้างนอกพี่จะปาระเบิด
ระเบิดแล้ว เสียงอยู่ดีๆ โอ้ยไอ้เหี้ยลามเข้าข้างใน พี่มีโมโลตอฟพอไหม
ที่สามลูกน่าจะพออยู่
อีกบานนึงเลยนะ
วันหนึ่งโอ้โหไม่ไม่พอวะ เอ็งอยู่ห้องไหนน่ะ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยอยู่นี่
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยบานเนี้ยบิวมันแล้ว
ไอ้บ้า ไอ้เสียงมันสร้างอะไรวะ
โอ้คิด โบ ดอนสแกโบ
แต่ต้องไปฟาร์มโลเกตป่ะพี่ใช่ไหม
ไหนไหนไหนถอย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  ถอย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 
เอาเข้าหัวกู
เฮ้ยเหี้ยสองตัวไอ้เหี้ย
โอ้ย
ถอยดิถอยดิ โอ้ถอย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 
อุ้ยตายหากันหมด
เฮ้ยเหี้ยล้มไอ้เหี้ยปืนปืนตกไอ้เหี้ย
เอื้อ โอ้พี่มันโอ้โหเรียบร้อยติดประตู
Hey, yo, what happened, brothers? Y'all got fucked up like I told you what was gonna happen.
โอ้ยเหี้ย
You come up in my house.
เฮ้ยพี่มันไม่ได้เอาปืนไป
โอ้กูตายไอ้เหี้ย
Hey,
ไปเก็บปืนไปเก็บปืน
nah,
เร็วแล้วกลับบ้านก่อน
I told your bitch ass what was gonna happen, didn't I?
กลับบ้านแล้วกลับ บ้านแล้ว
Huh, nigga?
ยังไม่มีของเรามันก็มีแค่ธนูนะดีนะมันยังไม่เก็บปืนเราไปงั้นบรรลัยอะไรเลยนะ
เออ อืม แต่มันเก็บเหมือนเก็บไอ้ไอ้ double ไป
ไม่เป็นไร มันจะทำลูกกระสุนไม่ได้มันยังไม่ได้เรียนไอ้พวกนี้นะ
อืม